สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2กับ4ทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเจอกับการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย2การกระจาย2หรือว่าการยืม2นะคะ หมายถึงในแต่ละข้อที่เราทำจะมีการกระจายหรือว่าการยืม2ครั้งนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอกับโจทย์ที่มันมีแค่การ ลบและลบไม่ได้นะคะ มันก็เลยไปกระจายหรือว่าไปขอยืมมาแค่ครั้งเดียว แต่ในเรื่องนี้เพิ่มความยากขึ้นมานะคะ เราจะต้อง กระจายหรือว่ายืม2ครั้งในข้อเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูนกจะทำให้น้องดูเป็นตัวอย่าง2ข้อนะคะ ข้อ1และข้อ2พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาที่ข้อ1นะคะ เขาจะตั้งตัวเลข ทั้ง ตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเนี่ยมาในโจทย์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลบได้เลยค่ะ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ของเรานะคะ2ลบ4ค่ะ2ลบ4ลบได้ไหมคะ2ลบ4ลบไม่ได้2ก็เลยไปขอกระจายจาก1มา1ก็เลยโดนกระจายหรือว่าโดนยืมไป1เลยเหลือ อะไรคะ เหลือ0นั่นเองถูกต้องค่ะ ต่อไป กระจายมาให้2ระหว่างเดินทางจะกระจายมาครั้งละ10กระจายมาครั้งละ10รวมกับของเก่าในหลักหน่วยที่เราไปขอกระจายจากเพื่อนมา10รวมกับ2ของเก่าก็เลยกลายเป็น10อะไรคะ12ถูกต้องค่ะ ตอนนี้2ไม่มีแล้วนะคะ กลายเป็น12แล้วค่ะ1ในหลัก10ก็ไม่มีแล้วเหลือ0นะคะ เพราะโดนเพื่อนขอกระจายไปแล้ว หลังจากนั้นมาลบได้เลยค่ะ12ลบกับ4ค่ะ12ลบ4นับ4ไปหา12เลยค่ะ นับพร้อมกันไปกันเลย4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12นับมากี่นิ้วคะ นับมา8นิ้วตอบ8ถูกต้องค่ะ ได้ผลลัพธ์แล้วในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลัก10ค่ะ ทีนี้จะเข้าสู่วิธีการลบครั้งที่2กระจายครั้งที่2แล้วนะคะ0มาลบกับ2ค่ะ ลบได้ไหมคะ มีเงินอยู่0บาทไปซื้อขนม2บาทซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้น0ก็เลยไปขอ ไปขอ 1 กระจายค่ะ 1 ก็เลยเหลือ 1 ก็เลยเหลือ 0 ค่ะ กระจายไปครั้งละ 10 กระจายกลับไปให้เพื่อนครั้งละ 10 10 รวมกับ 0 เลยกลายเป็น 10 ค่ะ มารวมกับ 0 ซึ่งไม่มีค่ามันก็จะได้กับเท่ากับตัวที่เราไปยืมมานะคะ หลังจากนั้น 10 ก็เลยมาลบ 2 ค่ะ 10 ลบ 2 นับ 2 ไปหา 10 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 นับมากี่นิ้วคะ นับมา 8 นิ้วก็เลยตอบ 8 ค่ะ หลังจากนั้นมาดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยตรงนี้ครูบอกแล้วว่าไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ใส่ไปเลยว่าเป็น 0 นะคะ หากไม่มีน้องไม่ต้องตกใจเลยนะคะ ก็เท่ากับว่า 0 ลบ 0 ก็เหลือ 0 แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียน เพราะเลข 0 มันไม่มีค่าถูกไหมคะ ก็เลยกลายเป็นคำตอบก็เลยเป็น 88 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีก 1 ข้อนะคะ ข้อนี้นะคะ มันจะเป็นตัวเลขหลักพันเลยนะคะ มันจะเป็น 1,000 พอดีเลยนะคะ แต่ในหน้าที่ 68 นะคะ เขาจะให้น้องเนี่ยเติมตัวเลขทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวลบลงไปในกรอบนะคะ แสดงว่ากรอบที่เขาให้มาน้องเห็นไหมว่ามันจะตรงกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ 1,000 ค่ะ เราก็ใส่ตัวเลขเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อยนะคะ ใส่ตามนี้เลยนะคะ หน่วย 10 ร้อย พันค่ะ หลังจากนั้นใส่ตัวลบค่ะ หลักหน่วย หลัก 10 แล้วก็หลักร้อยค่ะ เมื่อเราใส่จำนวนทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเสร็จนะคะ เราก็มาทำการลบได้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวในใบงานต่อไปนะคะ จะมีอยู่1ใบงานที่คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการลบที่มันมีตัวตั้งที่มันลงท้ายด้วย 00 แล้วก็ 000 นะคะ จะมีการใช้สูตรโดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องมานั่งยืมหรือว่านั่งกระจายนะคะ เดี๋ยวครูจะมีเทคนิคการใช้สูตรแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอสอนแบบนี้ก่อนนะคะ ดูกันเลยค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยค่ะ 2 ลบ 0 ลบ 2 ค่ะ มีอยู่ 0 ก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ มาลบด้วย 2 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้น 0 ก็ต้องไปกระจายจาก 0 ของหลักอะไรคะ หลัก 10 มาค่ะ ผลปรากฏว่า 0 ในหลัก 10 ก็ไม่มีค่ะ ถูกไหม ก็เลยต้อง กระโดดไปขอยืมจากหลักร้อยอีกค่ะ ผลปรากฏว่าเป็นยังไงอีกคะ หลักร้อยมีให้ยืมไหมคะ มีให้กระจายไหมคะ หลักร้อยก็ไม่มีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น0ในหลักร้อยก็ต้องกระจายก็ต้อง ไปยืมหรือว่าไปขอกระจายจาก หลักพันค่ะ หลักพันก็มีให้ยืมแสดงว่าสามารถกระจายได้นะคะ มีอยู่1โดนกระจายไป1ก็เลยเหลือ0ค่ะหลังจากนั้นตั้งใจดูดีๆนะคะ หลังจากนั้นเมื่อกระจายได้ปุ๊บยืมได้ปุ๊บเราก็ต้องนำกลับมาให้หลักร้อย เราจะข้ามไปให้หลักหน่วยเลยไม่ได้เราต้องไปทีละสเต็ปไปละทีละขั้นนะคะดูนะคะ กระจายกลับไปให้กับ หลักร้อยก่อนค่ะกระจายมาครั้งละเท่าไหร่คะครั้งละ10ก็มีอยู่10เลยเพราะว่ามาบวกของเก่าก็คือ0ไม่มีค่าตอนนี้0ในหลักร้อยเลย กลายเป็น10ค่ะ หลังจากนั้น นะคะ10ตัวนี้ก็ต้องกระจายต่อกลับมา ให้กับ0ในหลัก10ค่ะ กระจายกลับมาตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ ตอนนี้มีอยู่10กระจายกลับมาให้0ในหลัก10แสดงว่า10ตัวนี้ก็จะเหลือ9ถูกค่ะกระจายกลับมาให้0ในหลัก10 0ในหลัก10เลยกลายเป็น10ค่ะ งงไหมคะดูต่อไปนะเวลากระจายกลับมาทุกครั้งเราต้องกระจายกลับมาให้เพื่อนครั้งละ10ตลอดเลยค่ะเพราะเวลากระจายหรือว่ายืมเราจะไปยืมเพื่อนครั้งละ1 10นะคะ ต่อไปมาดูต่อเลย หลังจากนั้นในหลัก10ตอนนี้กลายเป็น10แล้วค่ะ0ตัวนี้ได้ตายไปแล้วนะคะหลังจากนั้นเมื่อหลัก10มีค่าเท่ากับ10แล้วมันก็ต้องกระจายกลับมาให้หลักอะไรต่อคะ หลักหน่วยเพราะ หลักหน่วยต้องการมีค่าเยอะพอที่จะเอามาลบกับ2ให้ได้นะคะ10ในหลัก10ในหลัก10กระจายกลับมาให้ใน0ในหลักหน่วยค่ะ10เลยเหลือ9ค่ะ หลังจากนั้นกระจายกลับมาให้ในหลักหน่วยหลักหน่วยเลยมีค่าเป็น10เพราะของเก่าไม่มีเลย0ก็ได้ตายไปแล้วนะคะตอนนี้กลายเป็น10แล้วค่ะตอนนี้เราจะได้ตัวเลขอะไรคะ9 9 10ถูกไหมคะหลังจากที่เรากระจายเสร็จยืมกันเสร็จนะคะ เพราะเราไปยืมมาในหลักพันหลักพันกลายเป็น0ค่ะตอนนี้ไม่มีค่าแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถลบกับตัวลบได้แล้วนะคะมาดูกันเลย 10 ลบกับ 2 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 ถูกต้องค่ะ ต่อไป 9 ลบ 4 ค่ะ ตัวไหนที่เรามีการกระจายหรือว่ามีการยืมแล้วนะคะ เราจะตัดค่าให้มันตายนะคะ เพื่อที่จะเราจะได้ไม่มั่วหรือว่าไม่ไปยุ่งกับมันอีกนะคะ ต่อไปค่ะ 9 ลบ 4 ค่ะ นับ 4 ไปหา 9 4 แล้ว 5 6 7 8 9 ยกมากี่นิ้วคะ ยกมา 5 นิ้ว ต่อไปค่ะ หลักร้อยค่ะ 9 ลบกับ 1 ค่ะ นับ 1 ไปหา 9 1 แล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 นับมา 8 นิ้วค่ะ สังเกตไหมว่าหลักพันไม่มี เพราะมันเหลือ0แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเขียน คำตอบคือ 858 เขียนตัวเลขไทยให้ครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสับสนหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับมาดูคลิปอีกหนึ่งรอบ โอเคนะคะ ไปทำใบงานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ